ครับผม หลังจากจบ Divergent Plate Boundary แล้วมาต่อกันเลยที่ Convergent Plate Boundary Convergent คืออะไร คือการที่ plate สอง plate เคลื่อนที่เข้าหากันครับ พูดง่ายคือมันชนกันนั่นเองเนาะ แต่ทีนี้ โอเค แล้ว Convergent Plate Boundary อ้อเหมือนอย่างเหมือนเดิมอย่างเดิมเหมือนอย่างที่พี่บอกเนาะ จะเรียกว่า Convergent Plate เฉยๆก็ได้เนาะ ทีนี้อ่ารู้นิดนึงเกี่ยวกับ Convergent Plate Boundary ครับ คือ อ่าอย่างที่เคยพูดไปว่าเวลามีเพจสองเพจชนกันเนี่ย มันจะต้องมีเพจใดเพจหนึ่งมุดลงไปใต้เพจหนึ่งถูกไหม ทีนี้การมุดเนี่ยครับอ่าพอมุดเนี่ยหมายความว่า plate นั้นเนี่ยฮะเคลื่อนที่ลงไป ถึงระดับลาวาเลยเนาะไม่ถึงระดับแมกมาเลยเนาะถูกไหมฮะ พอมันเคลื่อนที่เข้าไปในชั้น mantle เนี่ย หมายความว่ามันลงไปลึกถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวที่เกิดบริเวณ convergent plate boundary เนี่ยก็จะลึกกว่าแผ่นดินไหวที่เกิดใน divergent plate boundary เนาะโอเค ทีนี้ อ่ามันก็ อ่าการศึกษา convergent plate boundary เนี่ยเราแบ่งออกเป็น สาม เคส ปาด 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 คือ ocean บวกกับ ocean ocean บวกกับ continent แล้วก็ continent บวกกับ continent นั่นเอง ซึ่งทั้งสามเคสนี้ก็จะมีลักษณะการชนที่แตกต่างกัน เรามาดูกันทีละอันดีกว่าครับผม เริ่มจากอันแรกคือ ocean บวกกับ ocean แผ่นสมุทรชนกับแผ่นสมุทรครับผม โอเค โดยแผ่นสมุทรชนกับแผ่นสมุทรเนี่ยอ่า อย่างที่พี่บอกว่าแผ่นที่มีความหนาแน่นสูงกว่าก็จะมุดลงไปถูกไหมและแผ่นไหนที่จะมีความหนาแน่นสูงกว่าล่ะคำตอบก็คือ แผ่นสมุทรเนี่ยมีลักษณะคือยิ่งแก่ก็ยิ่งแข็งครับ เพราะว่ามีแรงกดจากน้ำอยู่เยอะเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นแผ่นที่มีอายุสูงกว่าเนี่ยก็จะมีความหนาแน่นสูงกว่า แล้วก็จะมุดลงไปใต้แผ่นที่มีความอายุต่ำกว่านั่นเอง และการมุดเนี่ยครับทำให้เกิด ร่องลึกใต้สมุทรหรือที่เราเรียกว่า trench นั่นเอง หรือที่อาจจะเคยได้ยินว่าเหวทะเลมาเรียนาอ่าเคยได้ยินไหมนั่นแหละฮะประมาณนั้นเนาะ ทีนี้รูปอยู่ไหนนะ ปึ๊บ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  แป๊บหนึ่งเด็กๆอ่า trench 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 อยู่ไหน นี่ปึ๊บประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตรงนี้บริเวณนี้ฮะ บริเวณนี้คือเห็นไหม บริเวณนี้คือบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกสมุทรเนี่ยเคลื่อนที่ชนกัน ก็จะทำให้เกิด trench ขึ้นมา นั่นเองนะครับผมพูดง่ายคือมันก็มุด คือมันไม่ใช่มุดอย่างเงี้ยฮะ มันไม่ใช่ว่า เวลาแผ่นเปลือกโลกมุดกันเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีแผ่นหนึ่งมุด แล้วแผ่นหนึ่งพอซ่อนพอสอดลงไปใช่ไหมทำให้อันนี้มันชะเง้อขึ้น แล้วอันนี้เคลื่อนที่ลง อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ เอ้ย โทษโทษโทษแบบเนี้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ แผ่นเปลือกโลกมันไม่ได้ชนอย่างนี้ คือถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ แล้วมีไอ้แผ่นเปลือกโลกนี้ชนลงมาถูกไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่า ตรงเนี้ยฮะ มันจะลากไปปลายของมันลงไปด้วยทำให้มันเป็นอย่างเงี้ย นึกออกไหมแบบนี้มันดูไม่มันดู make sense กว่าแบบนี้ไหม ถูกไหมฮะเพราะแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันมันหนักนะครับแล้วก็มันก็มีแรงเสียดทานเยอะแรงเสียดทานระหว่างกันเยอะทำให้มันลากลากกันลงลากกันให้มันโค้งลงไปเกิดเป็น trench ขึ้นมา ย้ำอีกครั้ง trench เหวสมุทรนะครับผม โอเคนะตัวอย่างที่ตัวอย่างที่อ่า ที่เอ็นชื่อมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือ เหวทะเลมาเรียนา นั่นเองนะฮะเป็นตัวอย่างของ trench นะครับผม ทีนี้ อพอชนกันเนี่ยฮะตามแนวที่แผ่นเปลือกโลกมุดกันเนี่ยแผ่นเปลือกโลกที่มุดจะเข้าสู่ชั้น mantle ใช่ไหมที่พี่บอกแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นแผ่นสมุทรถูกไหมมันจะพา สิ่งสำคัญ ก็คือน้ำฮะน้ำทะเลเนี่ยก็จะลงไปด้วยถูกไหมซึ่งน้ำอย่างเนี้ยพอไปเจอหินร้อนๆใน mantle เนี่ยน้ำพวกนี้ก็จะปะทุถูกไหมเพราะว่าอะไรจุดเดือดน้ำเนี่ยแค่หนึ่งร้อยองศานะครับแต่ mantle เนี่ยเป็นพันถูกไหมมันเกินขอบเขตที่น้ำมันจะที่ไอที่มันกับว่ามันแค่เดือดมันที่จะเดือดอย่างสงบสงบอะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงทำให้ไอน้ำก็ก็เดือดด้วยอะนึกออกไหมคือไอน้ำก็เหมือนเป็นไอน้ำร้อนไอน้ำมันก็ปะทุปะทุปะทุแรงมากๆมันเลยทำให้ บริเวณ เอ่อรูปมันทึมๆนิดนึงเนาะ ตรงนี้เป็น trench นะครับ บริเวณหลัง ไอ้โทษครับบริเวณที่มีการมุดกันของแผ่นสมุทรเนี่ยเกิด ภูเขาไฟระเบิดขนานกับแนวของ trench เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่า trench เนี่ยคือบริเวณรอยต่อถูกไหมไอ้บริเวณรอยที่มันมุดกันเพราะฉะนั้น อ่าบริเวณแผ่นสมุทรเนี่ยไอ้โทษครับภูเขาไฟเนี่ยก็ต้องขนานกับแนวมุดไปเรื่อยๆนั่นเองทีนี้ ที่เราที่เราจะสังเกตได้ก็คือสังเกตว่า แนวภูเขาไฟจะเกิดบนแผ่นที่ไม่ได้มุดพูดง่ายคือจะเกิดบนแผ่นที่ถูกมุด โอเคนะมีแผ่น A กับแผ่น B แผ่น A มุดแผ่น B แต่แผ่น A และเพราะฉะนั้นภูเขาไฟเลยต้องเกิดบนแผ่น B ถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่าแผ่น A เนี่ยฮะพาน้ำลงไปกับแผ่นกับมันตอนที่มันมุดถูกไหมน้ำไปเจอ mantle น้ำปะทุเกิดขึ้นมาเป็นแนวภูเขาไฟเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดบนแผ่น B ถูกไหมไม่จะเกิดเกิดบนแผ่น A ได้ยังไงทีนี้ อ่า ยิ่งกว่านั้นก็คือแนวภูเขาไฟเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรง trench นะครับมันจะอยู่ลึกเข้าไปในแผ่น B ถามว่าทำไมล่ะทำไมแนวภูเขาไฟต้องเกิดลึกเข้าไปในแผ่น B ก็เพราะว่าอ่าอย่างที่พี่บอกว่าแนวว่าภูเขาไฟเหล่านี้เกิดจากน้ำปะทุเพราะเจอเพราะเจอ mantle ถูกไหมเพราะฉะนั้น มันต้องใช้เวลานิดนึงฮะกว่าน้ำมันจะเจอ mantle พูดง่ายๆคือแผ่นเนี้ยมันก็จะลากน้ำลงไป ถึงระดับหนึ่งเจอ mantle แล้วค่อยปะทุเพราะฉะนั้นมันก็เลยลึกเข้าไปในแผ่น B ถูกไหมครับไม่ได้เกิดแถวๆนี้นะเกิดลึกเข้าไปโอเคประมาณนั้นเนาะทีนี้อ่า มีความรู้เสริมนิดนึงคือ เวลามามุดกันอย่างเงี้ยฮะพี่วาดรูปใหม่เนาะ อย่างนี้ แล้วตรงนี้เกิด บุ้ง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 เอ้ยเป็นภาษีปากกาดีกว่าตรงนี้เกิดบุ้ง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 เกิดภูเขาไฟระเบิดขึ้นมา ฟูนฟูนอย่างนี้อ่ะฮะ อ่าบริเวณเนี้ยครับ บริเวณที่เกิดบุ้งบุ้งบุ้งบริเวณที่เกิดบุ้ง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 เนี่ย มันมีชื่ออยู่นะ ต้องจำให้ได้ด้วย เรียกว่า subduction zone นั่นเอง นะครับผม ซึ่งจำให้ได้เนาะไม่พี่จำพี่ไม่รู้ว่ามันแปลไทยว่าอะไร แต่มันชื่อว่า subduction zone นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นโซนที่ลาวาเนี่ยปะทุทำให้เกิดเป็นภูเขาไฟขึ้นมานะครับ โอเคนะ โอเค โอเคอ๋อเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า ไอยอ่า แล้วทำแล้วคราวนี้น้องก็จะคิดขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ แล้วภูเขาไฟแบบเนี้ยน้องอาจจะไม่คิดหรอก แต่ว่าพี่จะเล่าให้น้องคิดแล้วกัน ภูเขาไฟที่เกิดจากการชนกันของ plate กับภูเขาไฟที่เกิดจากการปะทุของแมกมาที่ได้รับความร้อนจากแกนโลกเนี่ยต่างกันยังไง อ่ะ มันจะต่างกันตรงที่ว่าภูเขาไฟที่ได้รับ อ่าเอาไงขอวาดเทียบก่อน คือเพจชนกันอย่างนี้นะโอ้ย เพจชนกันอย่างนี้ กับอีกเคสหนึ่งคือ แกนโลก ถูกไหม อันนี้เกิด ตรงนี้เกิด subduction zone เกิดภูเขาไฟขึ้นมาตรงนี้ ถูกไหมฮะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า mantle ได้รับความร้อนแล้วก็พุ่งขึ้นมากลายเป็นภูเขาไฟตรงนี้ ถูกไหม ถามว่ามันต่างกันยังไง เราเห็นภูเขาไฟลูกหนึ่งเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าภูเขาไฟลูกนั้นเกิดจากรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก หรือเกิดจากการ ปะทุของแมกมาใต้ผิวโลกคำตอบก็คือ อ่าเราเนี่ยฮะจะเห็นอ่ามันขึ้นกับลักษณะของภูเขาไฟรอบๆนะครับ ขึ้นยังไง คืออย่างนี้ เวลามันมุดกันเนี่ย คือ plate มัน plate มันเป็นแผ่นน้องนึกภาพ plate เป็นแผ่นกระดาษกว้างๆเนี่ย อ่าพี่จะวงนิดนึงแล้วกันนะจะได้เห็นกระดาษชัดๆ เพราะว่ามันคงเห็นกระดาษไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ โอเค มีเพจแดงกับเพจดำอย่างนี้เนาะ เวลามันมุดกันเนี่ยครับ มันไม่ได้มุดกันที่จุดเดียวถูกไหมมันมุดกัน แบบ มุดกันมุดกันทีนึงมันก็มุดกันเป็นแนวอย่างเงี้ยฮะเป็นแนวยาว ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องเจอภูเขาไฟที่มันเป็นแนวเนี่ย ก็จะรู้ว่าไอ้ภูเขาไฟเนี่ยมันเกิดจาก plate ถูกไหมเพราะมันเพราะมันเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นแนวยาวๆแต่ถ้าเกิดว่า น้องเจอภูเขาไฟที่อยู่เป็นลูกเดียวโดดๆเหมือนกับว่าเป็นทุ่งโล่งๆเลย เป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีโล่งๆแล้วมีภูเขาไฟปักปักอยู่ลูกหนึ่งอย่างนี้ โดยบริเวณนั้นก็ไม่ได้มีรอยต่ออะไรเลยถูกไหมก็จะรู้เลยว่าเออเออไอภูเขาไฟลูกนั้นมันเกิดจากอย่างนี้ เกิดจากการดันขึ้นมา ของแผ่นเปลือกโลกเอ้ยของของแมกมาใต้ผิวโลกเนาะทีนี้ มีเคสอื่นอีกไหมเอ้ยมีความเป็นไปได้อีกไหมคือบางทีเนี่ยฮะ แมกมามันดันขึ้นมาถูกไหมมันอาจจะพอมันมาใกล้ๆถึงผิวโลกเนี่ย มันดันขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมฮะมันมาใกล้ๆถึงผิวโลกเนี่ยมันอาจจะ แตกไปหลายๆสายแล้วก็เกิดเป็นภูเขาไฟหลายๆลูกเป็นกลุ่มๆเพราะฉะนั้นภูเขาไฟพวกนี้ก็จะอยู่เป็นกลุ่มๆกัน นึกออกไหมคือเป็นกลุ่มของภูเขาไฟนะฮะไม่ใช่เป็นแนวของภูเขาไฟถ้าเป็นแนวแสดงว่าเป็นแผ่นเปลือกโลกถ้าเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นยอดเดี่ยวหรือว่าเป็นสองสามยอดที่อยู่ใกล้ๆกันโดยที่แถวๆนั้นก็ไม่ได้มีรอยต่อแล้วก็แถวๆนั้นก็ไม่ได้มี อ่าไม่ได้ไม่ได้มีภูเขาไฟอื่นอยู่ด้วยเนี่ยก็จะได้รู้ได้ว่ามันเป็น มันเกิดจากแบบนี้นี่เองโอเคนะสรุปว่ามันต่างกันนิดนึงนะครับ โอเคหนึ่งเก็บโพยก่อนปึ๊บปึ๊บ โอเคกลับมาที่ convergent plate boundary ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ทีนี้เอ่อ โอเคเรารู้แล้วว่าภูเขาไฟจะไม่ได้เกิดบนแผ่นที่จะเกิดบนแผ่นที่ไม่ได้มุดจะไม่ได้อยู่ตรงรอยต่อเป๊ะๆแล้วก็ อ่านั่นแหละฮะโอเควันนี้เนาะ ครับผมต่อไปเป็นเคสที่มหาสมุทรชนกับแผ่นทวีป เมื่อกี้เราเรียนรู้ เคสที่มหาสมุทรชนกับมหาสมุทรไปถูกไหมแผ่นที่จะมุดก็คือแผ่นที่แก่กว่าถูกไหมครับแต่ทีนี้ถ้ามหาสมุทร ชนกับทวีป เหมือนเดิมนะพี่ใช้ โอ ซี กับ ซี โอ เนาะ Ocean กับ Continental เราก็จะรู้ได้ทันทีแล้วว่าตัวที่มุดต้องเป็นมหาสมุทรแน่นอนเพราะมหาสมุทรนั้นบางกว่าและ เอ้ยบางกว่าไม่ใช่สำคัญเท่าไหร่มหาสมุทรนั้นมีความหนาแน่นสูงกว่าแผ่นทวีปครับผมทีนี้ โอเคแล้วจะทำให้เกิดอะไรขึ้นมันก็ทำให้เกิดเป็นแนวภูเขาไฟ ขนานกับแนวชายทะเล อ่ะมายังไงคืออย่างนี้ครับ คือแผ่นสมุทรเนี่ยก็เป็นตัวแทนของสมุทรถูกไหม แผ่นทวีปเป็นอย่างนี้แล้วกันปึ๊บ แล้วก็แผ่นสมุทรก็เป็นอย่างนี้แผ่นสมุทรก็เป็น ตัวแทนของสมุทรแผ่นทวีปก็เป็นตัวแทนของพื้นดิน ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองโอเคโทษพี่ไม่เล่นก็ได้เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะพอแผ่นสมุทรมุดเนี่ยครับ ปุ้งจะทำให้เกิด subduction zone บริเวณนี้ จำได้นะ subduction zone ซึ่งก็จะทำให้เกิดภูเขาไฟขึ้นมาตรงตรงนี้ไงฟูดฟูดฟูดถูกไหมฮะซึ่งก็จะเกิดไปเป็นแนวไปตลอด ไปตลอดรอบฝั่งนั่นเองเพราะฉะนั้น นั่นแหละฮะก็เลยเกิดเป็นแนวภูเขาไฟขนานกับแนวชายทะเล นะครับผมโอเคนะ ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยมันยังทำให้เกิดนี่นะครับโพยก่อนปึ๊บ ทำให้เกิดเป็น รอยคดโค้งครับผม รอยคดโค้ง บนแผ่นทวีป เหมือนเดิมนะบนแผ่นทวีปเพราะตอนที่สมุทรมหาสมุทรแผ่นทวีปเนี่ยมันจะเบียดทำให้แผ่นทวีปคดโค้งถามว่าคดโค้งเกิดจากอะไรน้องภาพเป็นกระดาษอย่างเงี้ยแล้วน้องโดนเบียดอ่ะมันก็จะยับถูกไหม มันก็จะยับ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  ถูกไหมฮะแผ่นชั้นใดก็ชั้นนั้นครับสำหรับแผ่นทวีปเนี่ย เวลามันโดนเบียดเนี่ยมันก็จะเป็นรอยยับอย่างนี้ นี่ บริเวณนี้ คือแนวรอยคดโค้งซึ่ง เอ่อเอ้ยนะหาหาหาโพยก่อน ครับผม ซึ่งมันก็จะไม่ได้แค่ยับอย่างเดียวเนาะ คือมันนอกจากมันจะโค้งแล้วเนี่ย มันยังถูกดันขึ้นด้วยเนาะ ก็เขาจะเรียกว่า back arc thrust belt หรือรอยคดโค้ง นะฮะทำไมเขาเรียกใช้คำว่า back arc คือ back arc เนี่ยฮะ arc เนี่ย คือ มาจาก magmatic arc ก็คือบริเวณภูเขาไฟ คือเวลาเวลาอะไรเป็นเส้นๆเนี่ยครับเขาจะใช้คำว่า arc ก็คือเป็นแนวอะฮะ arc back arc ก็คืออยู่หลังแนว พูดง่ายคือไอ้รอยคดโค้งเนี่ยจะอยู่หลังแนวภูเขาไฟมาอีกทีเนาะ โอเค ทีนี้ ก็โอเคอันนี้นะ พี่เปิดอันนี้เร็วไปนิดนึง ปึ๊บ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  อ๋อแล้วก็ต่อไป รอยต่อของแผ่นเปลือกโลกระหว่างแผ่นสมุทรกับแผ่นทวีปจะทำให้เกิดเป็นร่องลึกใต้สมุทร ซึ่งก็คือคำเดิม trench นั่นเอง โอเค ทีนี้มีอะไรอีก เอ่อ บริเวณ back arc thrust belt หรือว่าแผ่นแผ่น แผ่นเปลือกโลกทวีปที่คดโค้งเนี่ยครับ จะมีเป็นที่ราบสูง แล้วก็เป็นภูเขาสลับซับซ้อน นะฮะ ก็คือมันก็เหมือนมันเหมือนเป็นแผ่นแผ่นทวีปอะครับ โดนบีบเข้ามาจนมันขึ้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 นลงลงอะฮะนะเป็นรอยย่นๆนั่นเอง เป็นเหมือนผ้าผ้าแบบผ้าย่นๆนะเนาะ โดยจะอยู่ถัดเข้าไปจากแนวภูเขาไฟเนาะ โอเค จึงเรียกว่า back arc ไงจำได้เนาะ เรียกว่า back arc เพราะอยู่ถัดเข้าไปจากภูเขาไฟ โอเค ทีนี้ปุ๊บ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  โอเค นี่คือ โครงสร้างของ back arc ของของ อ่าแผ่นเปลือกโลกทวีปที่ชนกับแผ่นเปลือกโลกสมุทรเนาะ ทีนี้ อ่า อันนี้นะอดึบอดึบ นี่แหละฮะ ก็คือแผ่นแผ่นไอ้นี่ฮะ ก็จะเคลื่อนที่มุดลงมาถูกไหม ทำให้เกิดแผ่นดินไหว ตามรอยที่มันมุดมันมันมุดลงมาเนาะ แต่ทีนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็น trench นะครับผมบริเวณรอยต่อนิดนึงเนาะ แต่ว่าอ่าแล้วไงต่อนะแล้วไงต่อนะอ่า ตรงนี้ก็จะเป็น subduction zone ถูกไหม อ่ะฮะ ซึ่ง ก็จะทำให้เกิดการปะทุ แล้วก็เกิดเป็น อย่างที่พี่บอก magmatic arc หรืออาจจะใช้คำว่า volcano arc ก็ก็ได้ ก็คือเป็นแนวภูเขาไฟที่ขนานกับชายฝั่งเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ ยิ่งกว่านั้นแล้วเนี่ยฮะ คือตรงนี้พอมันโดนดันปุ๊บมันก็จะ ยุกยุยแล้วก็สูงแล้วก็สูงขึ้นมา ก็จะกลายเป็นแนวภูเขา ขนานกับชายฝั่ง ซึ่ง ภูเขาหลายๆที่เนี่ยครับก็เป็นอย่างนี้เนาะ อย่างเช่นบริเวณเทือกเขาแอนดีสเนี่ยครับก็จะเป็น ก็เป็นลักษณะเดียวกันคือเกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกสมุทรกับแผ่นเปลือกโลกทวีป แต่ที่น้องอาจจะคิดว่า เอ้ย ภูเขาไฟไม่ได้เยอะขนาดนั้นนี่นา คือ subduction zone เนี่ยเกิดขึ้นถูกไหมครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยแผ่นเปลือกโลกเนี่ยแผ่นเปลือกโลกทวีปเนี่ยค่อนข้างหนาถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดเป็นภูเขาไฟตลอด คือมันจะพบหินอัคนีแน่นอนตรงเนี้ย แต่ว่า อ่า มันบางทีนะฮะถ้าเกิดว่าการปะทุไม่ได้รุนแรงมากเนี่ยมันก็จะไม่มันก็ไม่ได้แรงพอที่จะดันขึ้นมาเป็นภูเขาไฟเป็นเป็นแบบเป็นยอดขนานตลอดชายฝั่งตลอด แต่ว่ามันก็มีอยู่บ้างเนาะก็คือว่าง่ายคือก็เกิดเกิดขึ้นอยู่บ้างอะไร ทีนี้ก็ back อ่า thrust belt ก็จะเป็นอย่างที่บอก ก็คือเกิดหลังแนวภูเขาไฟนะครับผม เป็นบริเวณที่แผ่นเปลือกโลกทวีปนั้นยุกยุยนะครับ โอเค ทีนี้แป๊บนึงนะก่อนตัดจบเทป อ่าตัวอย่างของ ตัวอย่างของไอเนี้ยตัวอย่างของแผ่นเปลือกโลกสมุทรที่ชนกับแผ่นเปลือกโลกทวีปนะครับ ก็คือชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกา ใต้ ซึ่งหาโพยแป๊บหนึ่ง ตุ๊บตุ๊บ รูปอยู่ไหนวะ ไปได้ไปได้ไปได้ ใจเย็นนะใจเย็นอึ๊บ อ่ามาแล้ว รูปนี้ปึ๊บยังจำกันได้เนาะเกี่ยวกับเรื่อง plate นี่คือแผ่นอเมริกาใต้ บริเวณนี้ครับคือบริเวณที่เกิดการชนกันของแผ่นเปลือกโลกสมุทรกับแผ่นเปลือกโลกทวีปเห็นปะคือแผ่นนาสคาเนี่ยมันดันอเมริกาใต้มาที่พี่บอกทำให้ทำให้บริเวณชิลีบริเวณเปรูบริเวณเอธิโอเปียเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็มีแนวภูเขาสูงกั้นขึ้นมาตรงนี้เนาะ โอเค เรื่องเขานี่คือเทือกเขาแอนดีสนั่นเอง อึ๊บแล้วก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยๆเนาะชิลีเนาะน่าจะเคยได้ยินเนาะชิลีเนี่ย แผ่นดินไหวเยอะมาก โอเค ส่วนแผ่นทวีปชนกับแผ่นทวีปเอาไว้เราคุยกันเทปหน้าครับผม
โหลดแอป Nestle School กันได้แล้วนะคะ ดูความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
เป็นไงเลขฐานอันไหนที่เลขฐานเหมือนกันบ้าง เลขฐานมีอะไรสองตรงนี้ถูกไหมแล้วก็มี